สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้อ้อยพามาเก็บกระถินป่าอีกแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ กระถินป่าเด้อจ้า จะเก็บไปใส่อ่อมไก่เนาะมื้อนี้เนาะ นี่จ้ะ อวบๆ เลย กินได้นะจ๊ะ ผักชนิดนี้ เก็บไปลวกกิน แล้วก็กินกับน้ำยาขนมจีนนำเนาะจ้ะ เห็นยามใดก็สะออนยามนั้นจ้ะ ผักกระถินป่า รสชาติมันคือผักกระถินน่ะจ้ะ คือผักเกษตรบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ หลายคัก โอ้ยเนาะ อ้อยสิลองเก็บไปอ่อมใส่ไก่เบิ่งนะจ๊ะ นี่ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้นะจ๊ะ เป็นผักตระกูลถั่วเนาะจ้ะ มีหน่วยเหมือนหน่วยถั่วล่ะจ้ะ แต่ว่ามันยังบ่มีหน่วยเนาะจ้ะตอนนี้ เห็นบ่จ้ะ มันก็เป็นเครือๆ โอ้ นั่นเด้หน่วยมันจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บหน่วยมันให้เบิ่ง เห็นบ่ นี่จ้ะหน่วยมัน หน่วยของกระถินป่าเนาะจ้ะ กระถินป่าฝรั่งนะคะ เห็นบ่จ้ะ มีแต่ยอดงามๆ เลยจ้ะ สังเกตง่ายๆ เด้อจ้ะ กระถินป่า ดอกมันสิมีสีม่วง ใบมันสิเป็นคู่ แล้วก็มีเกสรอยู่สุดใบนี่เลยจ้ะ ลำต้นมันสิเป็นสี่เหลี่ยมเนาะจ้ะ ลำต้นของกระถินป่าเนาะจ้ะ มีหน่วยเหมือนหน่วยถั่วแระ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้เนาะจ้ะ ลำต้นมีขนนิดหน่อย ใส่อ่อมมากิน เอาไปใส่ส้มตำ กินกับส้มตำเนาะจ้ะเนาะ นี่ กระถินป่า โอ้ย พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้ว เก็บผักอีกแล้ว บ่แม่นเก็บเห็ด เก็บผัก กินกับป่นปลาทูก็ได้เด้อจ้ะ รสชาติเหมือนผักเกษตร ผักกระถินบ้านเฮาเลยจ้ะ นี่ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้เนาะจ้ะเนาะ ที่อยู่เมืองต่างแดนเฮานี่เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นหญ้าเอ็นยืดเด้อค่ะทุกคน ตัวผู้ รู้สึกว่านี่จะเป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะจ๊ะ อ้อยเคยพาเก็บไปแล้วนะจ๊ะ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะจ๊ะ ใบจะเป็นลักษณะยาวๆ แบบนี้เนาะจ๊ะ เห็นบ่ แล้วก็มีอีกผัก อันนี้นะ เหมือนแครอทป่านะจ๊ะ แต่บ่แม่นแครอทป่าเนาะ คล้ายๆ แครอทป่านะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นผักกาด ผักกาดป่าอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะ นี่ กินได้คือกันเด้อจ้ะ ผักกาดป่าตัวนี้ ลำต้น ใบเพิ่นก็สิเป็นประมาณเหมือนหนามๆ แต่บ่แม่น แล้วเพิ่นก็มีดอก หนามแทงเจ็บอยู่เด้อจ้ะ นี่ ผักป่าเนาะจ้ะ ผักกระถินป่า พู้นนะจ๊ะ เต็มไปพู้น ไปหม่องใดก็มีจ้ะ เต็มไปหมดเลยเนาะจ้ะ หน้าหนาวแบบนี้เนาะจ้ะ หน้าก็จะเข้าฤดูร้อนเนาะจ้ะ นี่ หลายคัก ยอดเพิ่นก็สิเป็นเครือๆ เนาะจ้ะ เพิ่นก็สิมีหน่วยคือหน่วยถั่ว หน่วยถั่วเพิ่นก็เป็นเครือๆ ผักอันนี้เป็นตระกูลถั่วเด้อจ้ะ ดอกเพิ่นก็สิเป็นสีม่วงอมชมพูเนาะจ้ะ คือดอกถั่วแหละจ้ะ ตระกูลถั่วเนาะ แต่ว่าเพิ่นกินได้เนาะจ้ะ อันนี้คือผักกระถินป่า ผักกระถิน สิไปใส่อ่อมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันแซ่บบ่เนาะ อ่อมไก่เนาะ เห็นบ่ มีประโยชน์หลายอย่างอยู่เด้อค่ะ ผักกระถินป่า สังเกตง่ายๆ เนาะค่ะ ผักกระถินป่าเนาะ ดอกเพิ่นสิมีสีม่วง ใบเพิ่นเด้อ สิเอาให้เบิ่ง อันนี้ สังเกตง่ายๆ เด้อค่ะเด้อ กระถินป่าเนาะค่ะเนาะ เก็บตังค์เพิ่นก่อน เอาล่ะค่ะ ฝนก็สิตกแล้วค่ะทุกคน ก็โอเคเนาะค่ะเนาะ กระถินป่าเด้อค่ะ รสชาติก็สิคือผักกระถินบ้านเฮาเลย จ้า กินดิบกินสุกก็ได้นะคะ หน่วยอ่อนเพิ่นสิเป็นลักษณะจั่งซี้เนาะจ้ะ หน่วยอ่อนเพิ่นเนาะ สีขาว ดอกสีขาวกับดอกสีขาวเดี๋ยวมันก็จะเป็นสีม่วง โอเคเนาะค่ะเนาะทุกคน